หลวงพ่อเจ้าคะ เมื่อครู่หลวงพ่อกล่าวว่า ตัณหาคือความอยาก แล้วสิ่งที่ตามมาคืออุปทาน คำนี้ข้าพเจ้าเคยได้ยินบ่อย แต่ไม่แน่ใจนักว่าแตกต่างจากตัณหาอย่างไร ขอหลวงพ่อช่วยแสดงธรรมให้แจ่มกระจ่างเถิดเจ้าค่ะ
โยมถามได้ตรงแก่นนัก ตัณหาเปรียบเหมือนการยื่นมือไปคว้า แต่อุปทานคือการกำแน่นไว้ไม่ปล่อย เป็นขั้นที่ใจเราไม่ใช่แค่ปรารถนา แต่หลงเชื่อว่าเป็นของเราแน่แท้
เจ้าค่ะ เป็นเหมือนความยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เลยโยม อุปทานในภาษาบาลี แปลว่า การยึดไว้ เมื่อใจเกิดตัณหาแล้ว ไม่ทันรู้สึกตัว ก็จะยึดมั่นเอาไว้ เหมือนเด็กที่หวงของเล่น แค่เห็นก็อยาก แต่พอได้แล้วจะไม่ยอมปล่อย ยิ่งโต ยิ่งหวง ยิ่งรัดแน่น จนกลายเป็นทุกข์ อุปทานสี่อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ หนึ่ง กามูปาทาน หมายถึง ยึดติดในกามสุข รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อุปมา เหมือนคนหลงรูปในกระจก คิดว่าเงานั้นคือของจริง ทั้งที่เป็นเพียงภาพสะท้อน ตัวอย่าง ยึดติดในความสวยหล่อ พอแก่ลงก็ทุกข์ ยึดในเสียงไพเราะ พอเงียบก็ว่างเปล่า สอง ทิฏฐุปาทาน หมายถึง ยึดในความเห็นของตน คิดว่าถูกเสมอ อุปมา เหมือนหนูติดกับดัก เพราะมั่นใจว่าทางนี้ไม่มีอันตราย มองทุกอย่างด้วยมุมเดียว ไม่ฟังผู้อื่น ตัวอย่าง ทะเลาะกันเพราะความคิดฉันถูกกว่า ยึดถือว่าโลกนี้มีแต่ความสุข ปฏิเสธทุกข์ สาม ศีลพัตตุปาทาน หมายถึง ยึดในพิธีกรรม ท่าทาง กฎเกณฑ์ โดยไม่เข้าใจแก่น อุปมา เหมือนคนใส่หน้ากาก แล้วคิดว่านั่นคือหน้าแท้ ทำดีเพราะกลัว ไม่ใช่เพราะเข้าใจ ตัวอย่าง ไหว้พระเพราะกลัวบาป แต่ใจยังโลภ ยังโกรธ ถือเคล็ด ถือฤกษ์ โดยลืมเป็นยา สี่ อัตวาทุปาทาน หมายถึง ยึดในตัวตน เรา ของเรา เขา อุปมา เหมือนมัดเชือกรอบตนเอง ยิ่งยึดว่าฉันดี หรือฉันไม่ดี ใจยิ่งหนัก ตัวอย่าง กลัวเสียหน้า เพราะฉันต้องเก่ง เศร้าเพราะเขาว่า เราไม่ดี ทั้งทั้งที่ความจริงเปลี่ยนได้
หลวงพ่อเจ้าคะ ฟังแล้วรู้สึกว่าอุปทานเนี่ยเหมือนเงื้อมมือของทุกข์ มันรัดแน่นกว่าอยากซะอีก
จริงแท้โยม ตัณหาเป็นต้นสาย อุปทานคือลำต้นที่เติบโต และเมื่อยึดแน่นก็จะไปสู่ภพ คือความเป็น ความมีที่เกิดขึ้นตามความยึด วิธีคลายอุปทาน สติรู้เท่าทันอารมณ์ เห็นเวทนา เห็นตัณหา รู้ก่อนยึด พิจารณาไตรลักษณ์ สิ่งใดยึดไว้มันไม่เที่ยง ไม่ควรยึด ฝึกปล่อยวางทีละน้อย ไม่ต้องรื้อบ้านพังทั้งหลัง แค่เริ่มวางทีละก้อนอิฐ ใจก็เบาขึ้นเรื่อยๆ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ข้าพเจ้าเคยคิดว่า การปล่อยวางคือเรื่องของคนสิ้นหวัง แต่บัดนี้ข้าพเจ้าเข้าใจว่า แท้จริงคือการมีปัญญาต่างหาก
โยมเข้าใจได้เช่นนี้ คือประตูแห่งธรรมได้เปิดแล้ว เมื่ออุปทานเริ่มคลาย ภพใหม่ก็ไม่เกิด นั่นคือหนทางสู่การพ้นทุกข์โดยแท้
เจ้าค่ะ แล้วภพที่หลวงพ่อกล่าว หมายถึงชาติหน้า หรือว่าหมายถึงอะไรเจ้าคะ
ดีนักโยมที่ถาม คำว่าภพไม่ใช่หมายถึงเพียงชาติหน้าเท่านั้น แต่ยังหมายถึงสภาวะที่ใจเข้าไปยึดและดำรงอยู่ในขณะปัจจุบัน ต่อไปเราจะสนทนากันเรื่องนี้โดยละเอียด